สวัสดีครับ พ่อพี่น้อง มื้อนี้ครับ มาอยู่ที่บ้าน บุญเพียงนะครับ ตอนอากาศตอนเช้า ระยะ หกโมงไปหาเจ็ดโมงนะครับ บรรยากาศหมอก คุนัวนะครับ หมอก ตอนนี้อยู่ทางหลังผมนี่เป็น หนองนะครับ เป็นหนองบุญเพียงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเลาะไปนะครับ ไปเบิ่ง วัด ป่าหนองบุญเพียงครับเพิ่นกำลังสร้างใหม่นะครับ สร้างมาแต่เริ่มสร้างมาแต่ ปีกายนี่นะครับ เป็นแล้ว แต่ก็ยังบ่เสร็จนะครับ ไปเบิ่งซุ้มประตูโขงกับ พญานาค ที่เพิ่นสร้าง ไว้นำ รั้ววัดนะครับ นะไป ไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้ทั้งหลังผมนะครับ เป็นหนองบุญเพียงนะครับ หนองบุญเพียง นะครับ นั่นนี่ครับ ซุ้มประตูโค้ง ตรงนี้จะเป็นหนองนะครับหนองน้ำ สาธารณะนะครับ ภาพพ่อพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ ย่างเอานะครับ ตอนนี้เป็นต้น ต้นซ้ำสานะครับ ทั้งบ้านผมเอิ้นต้นซ้ำสานะครับ เป็น ตกยามแล้งมาห่มร่มรื่นดีเลยเป็นยังครับ ชมข้างหนอง ไปก่อนนะครับ บรรยากาศ ป่าบ่อน ข้างตะฝั่งหนอง อากาศเย็นนะครับ อากาศอากาศเย็นกำลังพอดี ก็บ่หนาวปานใด ไอน้ำนะครับ ให้น้ำจากหนองหนองบุญเพียงครับ มันระเหยขึ้นนะครับ เป็นหมอกเป็นหมอกหมอกน้ำนะครับ ต้นจานนะครับนี่ ข้างตะฝั่งหนอง ที่บ้านนะครับเพิ่นไป ไปนาเพิ่น นะ ใกล้จะถึงแล้วครับ ซุ้มประตูโค้งครับ ซุ้มประโค้งซุ้มประตูโค้งสร้างมา สามปีแล้วครับเนี่ย เพิ่งจะเสร็จปีกายนี้นะครับ ประตูโค้ง ประตูโค้ง ครับ มันมาแข่งขันนะครับ ไม่ย่าย <laughs> มาแข่งขัน เบิ่งพระอาจารย์ รดน้ำกกดอกไม้นะครับ นี่ครับ พระอาจารย์เพิ่นกำลังรด กกไม้นะครับ หน้าซุ้มประตูโค้ง นะครับ พญานาค เพิ่นสร้าง สร้างไปนำคันรั้ววัดนะครับ ไปตามรั้ววัดนะครับ ด้านนี้ยาวประมาณ สี่สิบเมตรนะครับ เป็นนาคสองตัวนะครับ นาคหันหลังให้กันนะ สองตัว ช่วงยามมื้อเช้านะครับ ญาติโยมกำลังมาทำบุญนะครับ เด้อครับ ช่วงที่นาคสองตัวนะครับ ตัวนี้ยาว ตัวยาวแน่ครับ ตัวนี้ก็บ่ยาวปานใดครับ เพิ่นมาจอดกันอยู่หม้องนี้นะครับ เบิ่งนะครับ โยมกำลังมา มาทำบุญนะครับ ยามมื้อเช้ามาจังหันนะครับ เบิ่งนาคตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นซุ้มประตูโค้งกันครับ เป็นซุ้มประตูต่ำนะครับ รถรุ่นรถหกล้อแก่หินนี่จะเข้าบ่ได้นะครับ ซุ้มประตูโค้งต่ำ เข้าได้เฉพาะปิกอัพนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาครับ อยากจะมาสมทบทุนสร้างกะออกความคิดเห็นใต้คลิปนะครับ ด้านนี้ก็กำลังสิสร้างต่อไปนะครับ พญานาค พญานาคสามเศียรนะครับกำลังกำลังเฮ็ดไปนะครับ มาด้านนี้ วัดป่าหนองบุญเพียงนะครับกำลังสร้างญาติโยมผู้ใดครับ มีใจใส่ศรัทธา อยากจะมาสร้างหัวนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เอาความคิดเห็นมา สำหรับเบอร์บัญชีก็ยังบ่มีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคันแม่นพ่อพี่น้องเราอยากจะทำบุญผมก็สิเอาเบอร์บัญชีนำพระอาจารย์มาให้นะครับ ครับ เราก็สร้างฮอดนี่นะครับถึงนี้ ต่อไปอีกอ้อมไปอีก ยังเหลืออีกหลายหลายเม็ดนะครับ อ้อมไปทางพุ่นนะครับอ้อมไปทางหลังพุ่นครับ ศาลาครับ ศาลานี่สร้างมาหลายปีแล้วนะครับ สิบกว่าปีแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบพระคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ ขอสวัสดีครับ บรรยากาศครับยามมื้อเช้าครับตะเว็นกำลังขึ้น